เอ้ยอากาศเย็นๆแบบนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาอะไรงั้นเหรอ ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำงานยังไงล่ะโอ้ยเบื่อจริงๆเลยที่ต้องมาทำงงทำงานเนี่ยอุ้ย ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำงานอะไรงั้นเหรอ ผมก็เป็นพนักงานเซเว่นอยู่นะครับทุกคน ซึ่งพนักงานเซเว่นนี่ที่ผมทำอยู่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนนะ เป็นแบบเซเว่นเดลิเวอรี่แอปใหม่นะครับทุกคนที่แบบประมาณว่าเราสามารถซื้อของจากเซเว่นจากแบบที่บ้านเราแล้วก็ให้พนักงานไปส่งแล้วผมก็ต้องไปส่งทุกคนอะไรแบบนี้ไงโอ้โหแล้วก็เราก็มีรถสีม่วงนี่แถมมาเป็นไงล่ะรถน่ารักน่ารักแบบนี้ดีเป็นไงโอ้โหอย่างเท่แต่เถอะไปเลยกันดีกว่ามันนั่นเมน <laughs> นี่เดี๋ยวเราก็ไปที่สาขาเซเว่นเล็กๆของเราดีกว่านะฮะทุกคนเพื่อที่เราจะรับไปรับของแล้วก็ไปส่งลูกค้านะทุกคนนี่เป็นนั่นเมนนั่นเมนแล้วก็บอกได้เลยว่าสาขาในหมู่บ้านเรานี่มีเพียบเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ต้องมาสาขานี้ก่อนเพราะว่าสาขานี้ใกล้บ้านเราที่สุดละนี่สวัสดีนี่นี่เออสวัสดีครับคุณพนักงานเซเว่นเออวันนี้มีของให้แบบผมไปส่งหรือเปล่าครับเออผมขอหยิบอะไรสักเล็กน้อยเอาไว้กินสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนี่หยิบแอปเปิลโอ้โหแอปเปิลเยอะจังวะโอเคขอกินสักสักลูกหนึ่งแล้วกันเออปึ๊บปึ๊บโอเคขอกินสักหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยเออสินค้าคุณภาพดีนี่หว่า <laughs> โอ้โหแบบโคตรขี้ขโมยเลยทุกคนนะแบบมาขโมยของเซเว่นแล้วก็นี่อะไรเออพนักงานอะไรโอ้อะไรเนี่ยไปส่งที่สำนักงานก้าวไกลเล็กอ๋อไปส่งที่สำนักงานก้าวไกลแล้วก็อะไรอะร้านขายหมาเหรอส่งอะไรบ้างเอ่ยดูนี่ส่งโค้กโอเคเออใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปนี่โอ้ก็คือเราสามารถเอาของพวกนี้นะครับไปส่งที่สถานที่ต่างๆได้นะครับทุกคนนะตามที่ลูกค้าเขาแบบเออส่งผ่านไอสั่งผ่านแอปมาเลยนะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องไปส่งที่บ้านของพวกเขานะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยนะนี่ไอ้ผมต้องไปส่งตามนี้ใช่ไหมครับคุณพนักงานเซเว่นโอ้ใช่แล้วครับก็ไปส่งประมาณนี้เลยแหละแต่เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปวันนี้มันค่อนข้างพิเศษสักหน่อยนึงนะเออนายเอาท่อนซุงไปด้วยก็ดีนะเพราะว่าเผื่อจะมีโจรปล้นนะอ๋อโอเคครับผมท่อนซุงเหรอเนี่ย <laughs> ท่อนซุงอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ท่อนซุงอะไรวะเนี่ยทุกคนดูดิ damage สิบหกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิท่อนซุงเลยวะโอ้โหอันเบลอเลยทุกคนดูดิอันนี้ท่อนซุงเอาไว้ป้องกันตัวนะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยโอเคได้เลยได้เลยอ่าผมต้องไปส่งตามนี้แล้วก็ลูกค้าเขาบอกว่าเอาอะไรอีกไหมครับโอ้ไม่มีอะไรแล้วเอาประมาณนี้เดี๋ยวละนะไปส่งลูกค้าแล้วก็เอาเงินมาให้ฉันนะเข้าใจไหมแล้วนายก็จะได้เงินเดือนโอเคครับผมอ่าทุกคนไปโอ้ยเซเว่นสาขาเล็กๆแค่นี้ก็ยังมีคนมาสั่งของเยอะขนาดนี้เลยทุกคนดูดิสั่งโค้กบ้าอะไรยี่สิบอันเลยวะเนี่ยกินเยอะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงถอยถอยแมนนะแมนเราก็ต้องไปส่งที่สำนักงานก้าวไกลตรงนี้ใช่ป่ะโอ้โหชิวๆง่ายๆนี่มันแมนตำหนนตำหนนนี่วุ้นนี่มาจอดตรงนี้ปุ๊บอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นรถใจเย็นรถโอ้โหรถของพนักงานนะครับทุกคนไม่ใช่รถผมนะเนี่ยถ้าผมแบบทำพังดิผมต้องมาจ่ายด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราต้องเอาของมาให้พวกนี้นะเออใครสั่งของครับผมโอ้ผมครับเออนี่ไหนไหนอ๋อนี่เหรอเออคุณพนักงานก้าวไกลคุณสั่งอะไรบ้างเหรอครับเออตอบดีเลยครับอ๋อสั่งโค้กสิบอันเหรอแล้วก็สั่งพิซซ่าโอ้ ไอ้สั่งค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยโอ้โหสี่สิบสองบาทเลยเหรอเออไอเดี๋ยวโค้กสิบอันโอเคโค้กสิบเออโค้กสิบถูกละอ๋อขอบคุณมากครับที่ใช้บริการคราวหน้าก็ใช้บริการได้อีกนะโอ้ขอบคุณมากๆครับผมสั่งไปแค่แป๊บเดียวเองทำไมมาส่งเร็วจังเนี่ยเออคือเซเว่นอยู่ตรงนั้นครับเดินไปก็ได้นะจริงๆอ่ะโอ้ผมร้อนครับผมขี้เกียจออกไปเออโอเคครับผม <laughs> อะไรของเขาวะเนี่ยโอ้โหเซเว่นอยู่ใกล้ๆแค่นี้เดินไปก็ซื้อได้แล้วเนี่ยโอ้โหแบบมาสั่งพนักงานอย่างเราโอเคที่ถัดไปนั่นก็คือร้านขายหมานะครับทุกคนโอเคน่าจะเป็นร้านตรงนี้แน่ๆเลยนี่ตรงใกล้ๆตรงนี้นี่แหละนะพนักงานเขาก็น่าจะร้อนนะครับทุกคนแล้วก็แบบมารอหน้าร้านแบบนี้เลยพนักงานขายดีเออสวัสดีครับผมเป็นพนักงานเซเว่นครับผมมาส่งของครับผมโอ้ขอบคุณมากนะครับที่มาส่งของเนี่ยผมหิวมากเลยเอาส่งมาเอาส่งมาเดี๋ยวผมจะเอาไปให้หมากินด้วยโอเคครับผมเดี๋ยวดูดิโอ้สั่งโค้กยี่สิบอันคนนี้นี่เองสั่งโค้กยี่สิบอันแล้วก็สั่งนมนะครับทุกคนแล้วก็สั่งอะไรเอาเบอร์เกอร์เหรอโอเคโอเคเอาขอบคุณที่ใช้บริการครับสั่งซะเยอะเลยนะครับโอ้หมาที่ร้านของผมมันเยอะนะผมก็เลยต้องสั่งเยอะสักหน่อยนึงขอบคุณมากๆเลยนะที่มาส่งกันเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าผมจะสั่งอีกนะโอเคครับผมนี่อุ้ยดูดิทุกคนเราได้มรกตมาเพียบเลยนะครับทุกคนนี่โอ้เกือบสองกองเนี่ยโอเคเราต้องเอาเงินไปพนักงานนะทุกคนเนี่ยแมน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 นี่เลี้ยวตรงนี้ครับผมแมนแล้วก็เอาเงินไปเก็บนะครับทุกคนบูนบูนบูนตรงนี้โอเคเนี่ยแล้วก็เอาเงินไปให้พนักงานเขานะครับทุกคนเอาคุณพนักงานครับเอาเงินมาให้แล้วครับผมอยู่ในนี้นะนี่อยู่ในนี้นะโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมเออแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับสาขาที่ในเมืองน่ะเขาอยากให้คุณไปส่งของให้เนี่ยเพราะว่าพนักงานที่นู่นน่ะเขาลาป่วยเลยสิไปส่งของแทนให้หน่อยนะจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆเลยโอเคครับผมสาขาในเมืองเหรอเฮ้ยเก๊สาขาใหญ่เรียกตัวเราว่ะทุกคนสาขาใหญ่เรียกตัวเราเลยเดี๋ยวเราขับรถไปที่สาขาใหญ่ดีกว่าทุกคนแมนแมนนี่ไปเลยไปเลยไปเลยนี่สาขาใหญ่ที่อยู่ในเมืองก็ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนเลี้ยวซ้ายตรงนี้ปุ๊บดิโอ้โหนี่มันธงเซเว่นนี่ว่ะโอ้โหดูดิสาขานี้เหมือนมันจะเพิ่งเปิดด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีเครื่องบินด้วยเหรอเคเดี๋ยวใครมันเอาเครื่องบินมาจอดหน้าร้านนะวะเนี่ยโอ้โหอันตรายโอเคมาจอดตรงนี้อะเอาวางให้แล้วกันนะโอเคโอ้ดูดิสาขานี้แบบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทุกคนดูดิโอ้โหมีลูกโป่งข้างบนด้วยแสดงว่าเพิ่งเปิดไม่ถึงอาทิตย์เลยทุกคนดูดิเป็นสาขาใหม่แล้วก็อุ้ยดูมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยว้าวโคตรเจ๋งอ่ะมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยเอาไว้ใส่เงินด้วยว้าวโคตรดีแล้วก็แบบมีมัดคอร์ดด้วยแล้วก็มีที่นั่งข้างหน้าดิเอาไว้แบบกินแฮมเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้แต่ก่อนหน้านั้นนะครับทุกคนนะก่อนที่พนักงานจะด่าเรานะครับทุกคนเราเข้าไปที่พนักงานก่อนเออสวัสดีครับคือตอนนี้ผมมามาแทนพนักงานคนเก่าครับที่แบบเขาลาป่วยอะครับผมมาเป็นแบบพนักงานส่งของไงครับโอ้มาส่งของงั้นเหรอไปถามอีกคนเลยนะคนนั้นนะเขาเป็นคนดูแลโอเคครับผมเออคนนี้เหรอโอเคมามามาเออสวัสดีครับผมมาเป็นพนักงานส่งของครับผมเออมีอะไรให้ส่งบ้างครับผมโอ้สวัสดีครับไปส่งที่ห้องสมุดแล้วก็สำนักงานก้าวไกลใหญ่นะก็มีแค่นี้แหละครับผมโอเคครับผมเลยดูซิโอ้ เขาสั่งอะไรเนี่ยโอ้โหดูดิอันนี้สั่งแบบของหรูซะด้วยดูดิเป็นเค้กเป็นแบบกาแฟอะไรแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนอันนี้โอ้โหมีมีเหล้าด้วยโอเคมีไวน์นะครับทุกคนแล้วก็มีแบบอาหารแล้วก็มีอะไรอ่ะฮอทดอกด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไก่โอ้โหสั่งซะเยอะเลยใครมันสั่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเออเดี๋ยวผมไปส่งของก่อนนะครับโอ้โชคดีนะครับแล้วก็เอาเงินมาไว้ที่ผมเนาะโอเคครับผมเฮ้ยจะงกเงินอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยให้ตายเถอะนะโอเคทุกคนไปเออไปส่งที่ห้องสมุดนะครับทุกคนแล้วก็สำนักงานก้าวไกลใหญ่ใช่ปะจัดไปเลยชิวๆครับผมนี่ขับรถไปมันเมบอกได้เลยว่ารถคันนี้มันโคตรช้าเลยทุกคนไปอีป๊อปน้อยๆนี่แล้วก็เลี้ยวตรงนี้นี่ตรงนี้ก็คือห้องสมุดนะครับทุกคนนะแล้วก็อุ๊ยนี่ใครเนี่ยน่ารักจังเลยดูดินี่มันนักเรียนนี่ว่าสวัสดีครับหนูอ๋อหนูได้สั่งของหรือเปล่าครับโอ้ใช่แล้วค่ะหนูสั่งของค่ะมีของมาส่งหนูหรือเปล่าคะเอาหนูเพิ่งสั่งแอปเซเว่นไปนะคะโอ้ได้ครับผมเออน้องก็สั่งกาแฟสามแล้วก็อู้ดูดิสั่งเค้กสี่อะไรเหรออู้น้องกินเยอะนะเนี่ยแล้วก็สั่งหูดูดิสั่งแบบไข่กระทะทอดเหรอเบคอนกระทะนะครับทุกคนแล้วก็สั่งฮอทดอกด้วยอู้เออทำไมน้องสั่งเยอะจังเลยเนี่ยเออคือจริงๆแล้วหนูสั่งมาให้เพื่อนๆนะคะแล้วคุณครูเขาก็บอกว่าให้สั่งมาเยอะๆเพื่อนๆจะได้อิ่มๆนะคะอ๋อโอเคเอองั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วกันนะถ้าอยากจะสั่งอะไรเพิ่มก็ไปสั่งที่แอปเลยนะเดี๋ยวพี่มาส่งอีกรอบโอเคค่ะโอเคครับผมไปไปไปน้องนี่ค่อนข้างเสียงแหบเนี่ยทุกคนนะ <laughs> ไม่ใช่น้องหรอกผมนี่แหละเสียงแหบ <laughs> เพิ่งตื่นเลยเนี่ยทุกคนเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปเลยเนี่ยต่อไปก็เป็นสำนักงานก้าวไกลใหญ่นะครับทุกคนนี่ตรงนี้นี่เองเลยไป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 แมนนั่นแมนนี่บุญบุญบุญมาแล้วแล้วก็ขี่เข้าไปได้ปะวะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาปรับทุกคนเดี๋ยวเขาปรับนี่มาแล้วครับมาแล้วครับเซเว่นมาส่งของแล้วครับผมเซเว่นมาส่งของแล้วครับผมนี่โอเคแล้วก็โว้นี่ไงคุณพิธาเออสวัสดีครับคุณพิธาคุณได้สั่งของเซเว่นหรือเปล่าครับโอ้ใช่แล้วครับผมเพิ่งสั่งของไปเนี่ยอุ้ยมาแล้วจริงๆเลยนะครับเนี่ยอุ้ยดีแล้วพนักงานเซเว่นเนี่ยถ้าเป็นคนเก่านะส่งอย่างช้าเลยแม่ถ้าเป็นคุณที่ส่งไวจริงเลยนะโอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณพิธานะผมนี่แบบเป็นพนักงานดีเด่นไงโอเคเอาของคุณไปได้ละเออเดี๋ยวเขาสั่งไว้นี่เองทุกคนแล้วก็สั่งไว้หลายอย่างนะเนี่ยดูดิโอ้ดูแล้วก็สั่งอืมเอาไปแล้วก็สั่งไก่ทำไมไก่สองอันไม่ได้อ๋อไก่มันแบบมันแยกนะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็แค่นี้ใช่ไหมครับคุณพิธาถ้าคุณพิธาสั่งแค่นี้ก็ถ้ามีอะไรอยากจะสั่งเพิ่มก็บอกผมได้นะครับแล้วก็สั่งที่แอปได้เลยนะเดี๋ยวผมมาส่งขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้บริการโอ้อย่าเพิ่งไปครับเออนี่คือทิปครับผมให้เออไหนครับไหนไหนไหนทิปไหนเออโอ้ดูดิเฮ้ยเขาให้ทิปโหหกสิบสี่มรกตเลยเหรอวะเนี่ยแสดงว่าทิปอันนี้คือของเราล้วนๆใช่ไหมโอ้ใช่แล้วครับผมผมเห็นคุณเหนื่อยนะผมก็เลยอยากจะให้คุณเป็นทิปนะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับคุณพิธาอุ้ยดูดิทุกคนเราได้ทิปด้วยหกกับสี่มรกตเลยเย้เฮ้ยโอ้อย่างนี่แหละกำลังใจที่ดีต้องแบบนี้ดิวะทุกคนนะเออการให้ทิปนี่บอกได้เลยว่าพนักงานนี่จะมีกำลังใจแบบมากๆเลยนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเก็บเงินก่อนโอ้โหดูดิเฮ้ยโอ้โหสาขาใหญ่นี่แบบบอกได้เลยว่าขายได้อย่างเยอะเลยดูดิอย่างรวยอ่ะสาขาใหญ่ดูดิโอ้โหขายแค่วันแรกมันได้มาเกือบกี่กองวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่โอ้ห้ากองเลยเหรออย่างเยอะโอ้โห นี่ถ้าไปรวมทิปเราได้เป็นหกกองเลยเนี่ยอย่างเยอะเลยทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่สาขาเซเว่นก่อนเลยละกันทุกคนแมนนั่นแมนนั่นแมนนั่นแมนนี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับผมนี่แม่การงานวันนี้นะมันจะเป็นแจ้งรุ่งเรืองขนาดนี้นะเออรุ่งเรืองไม่พอนี่แบบแถมเราได้ทิปมาเพียบเลยเออมันใส่อะไรได้บ้างวะเนี่ยเออเอานี่แป๊บของคุณของคุณเอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปเลยเอาไปเลยไปเลยดิเออเอาไปหมดเลยดีโอเคส่วนหกสิบสี่อันนี้คือทิปนะครับทุกคนเฮ้ยสบายสบายแล้วก็ท่อนสูงนี่ไม่ได้ใช้เลยเลยโอ้โหเอามาทำไมวะเนี่ยเออเอามาทำไมวะเออไปไปเออไงกับผมหมดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะโอ้ยอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปอะอะไรครับผมอะไรอะไรมีอะไรเหรอครับผมอ๋อผมมีเรื่องจะรบกวนคุณสักหน่อยนึงนะคือมีลูกค้าที่เป็นหมอน่ะเขาบอกว่าให้ไปส่งของสักอย่างหนึ่งเป็นของที่ใหญ่มากๆเนี่ยคุณพร้อมที่จะไปส่งไหมแถมลูกค้าคนนั้นเขาทิปหนักมากเลยนะเออลูกค้าทิปหนักเหรอเอ้ยไปครับไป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 อยู่แล้วครับผมอะไรมันได้เงินผมเอาหมดแหละโอ้จริงๆแล้วลูกค้าเขาบอกว่าให้ไปส่งเครื่องบินที่บ้านเขาน่ะเขาเป็นคุณหมอน่ะอ๋อคุณหมอที่เป็นคนรวยคนนั้นนั่นเองเหรอโอ้คุณรู้จักได้เหรอเนี่ยใช่แล้วครับคุณหมอคนนั้นนั่นแหละนะเขาสั่งเครื่องบินไปนะสิคุณแบกไปให้เขาได้ไหมอ่ะถ้าคุณแบกไปได้ดิเขาจะให้ทิปคุณหนักๆเลยเนาะเออโอเคครับได้ครับผมผมพอรู้จักเขาอยู่ครับผมนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้นั่นดีเลยงั้นไปได้แล้วนะคุณเนาะโอเคครับผมเออคุณหมอก็สั่งเครื่องบินเหรอเครื่องบินลำนี้กันเหรอเฮ้ยใช่เหรอทุกคน เฮ้ยดูดิทุกคนเหมือนว่าคุณหมอก็จะสั่งเครื่องบินลำนี้แล้วก็ให้ไปส่งที่บ้านเขานะครับทุกคนนะผมพอรู้จักบ้านเขาอยู่โอ้โหทุกคนดูดิสภาพโอ้โห นี่ต้องเราต้องขนเครื่องบินไปถึงบ้านคุณหมอเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหยังโหด <laughs> ดูดิโหดจัดๆเลย ไปเลยไปเลยไปเลยแมนแมนเหมือนว่าบ้านคุณหมอเขาจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะทุกคนโอเคไปเลยไปเลยแมนแมนตรงนี้ตรงนี้นี่น่าจะเป็นตรงนี้แน่ๆเลยวะเนี่ยบ้านสุดนี่เดี๋ยวมีใครอยู่ตรงนั้นวะน่ะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขากั้นซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะนักเลงเอ๋อเหรอใช่ปะนักเลงเอ๋อว่ะทุกคนคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะส่งของทุกอย่างมาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับผมคือตอนเนี้ยผมต้องเอาเครื่องบินไปส่งบ้านคุณหมอครับราคามันแพงมากๆโอ้ย ส่งมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นตายเออไม่ได้จริงๆครับคุณเอ๋อคือไม่ได้ครับผมเพราะว่าแบบเออเครื่องบินลำนี้มันแพงมากๆเลยอ่ะโอ้ใครว่าฉันเออนะฉันจะจัดการให้หมดเลยนี่แน่นี่แน่มันไส้นี่ผมเอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้ยใจเย็นพี่พี่เอออ่ะอุ้ยทุกคนนักเลงเออยังดุเลยว่ะอะไรวะเนี่ย นี่ไงฟาดก็ไปเลยมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับดิเจอท่อนสูงฟาดเป็นไงล่ะมันยังโคตรเลยเดี๋ยวทำไมนักเลงเออมันเยอะขนาดนี้วะจะบอกนะผมต้องโอ้มันต้องจัดการหมดนี่แล้ววะเนี่ยดีก่อน มาดินี่แน่นี่แน่ฟาดเข้าไปมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไม่ผมขอโทษโอ้โหดูดิมันเยอะจัดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ไล่ตีมาดินี่แน่ตายแล้วหนึ่งโอเคมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับกินก่อนกินก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยนักเลงเออนักเลงเออนี่แน่โอ้ยตีไม่โดนโอ้โหโอ้ยใจเย็นเพ่ใจเย็นใจเย็นหนีก่อนเออบางทีผมก็รู้สึกว่าไอ้พวกนักเลงเออพวกนี้มันก็โหดมากเกินไปนะจริงๆมาเด้มาทีละตัวดูดิมันมาทีละสามแล้วผมจะสู้มันยังไงวะเนี่ยโอ้โหโอเคมาเด้ ฟรีล่ำหน้ามันให้เอามาเด้มาเด้จะเอากระบองฟาดท่อนสูงท่อนสูงไปไงนี่มันนี่แน่ท่อนสูงฟาดไปไงล่ะมาเด้นี่แน่มาเด้เอาดิท่อนสูงไปโหตีช้าเหลือเกินนี่แน่นี่แน่ไอ้พวกนักเลงเออโอ้โหเอ้ยคนจะมาส่งของเนี่ยมาขัดขวางเก่งจังเลยไอ้ตายเถอะโอ้โหแถมเราแบบโอ้โหโดนฟาดไปสองทีด้วยโอ้โหตายไปสองรอบโอเคไปเดี๋ยวเราเอาของไปให้คุณหมอก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ดิบๆหน่อยดิบๆหน่อยทุกคนเดี๋ยวเครื่องบินเสียหายนี่โอเคเดี๋ยวเราจะโดนปรับนะครับทุกคนนี่วูนบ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 ูนมาแล้วมาแล้วนี่ไงน่าจะเป็นคุณหมอคนนี้แน่ๆเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ขนไปไว้บ้านเขานะครับทุกคนนี่จอดตรงนี้นี่เออสวัสดีฮะคุณหมอคือตอนนี้ผมเอาเครื่องบินมาให้แล้วครับเอ่อตอนนี้แล้วก็ผมก็ต้องทำอะไรต่อครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคนไข้คือนักเลงพวกเนี่ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็มาดักที่หน้าบ้านผมเห็นผมรวยสักหน่อยนึงเนี่ยอ๋อนี่ครับคือทิปอ๋อเนี่ยโอ้ทิปเยอะมากทุกคนดูดิเออเอามาสักสองอันละกัน <laughs> เออขอบคุณมากครับผมที่ให้ทิปนะครับคุณหมอไม่เป็นไรครับผมถ้ามีอะไรผมรับใช้ก็บอกได้เลยนะเออแล้วก็ให้ทิปหนักๆเหมือนเดิมด้วยนะโอ้ได้เลยครับผมถ้ามีอะไรครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะใช้อีกทีนึงแล้วกันนะก็มีแค่นี้แหละครับกลับไปที่เซเว่นได้เลยโอเคครับผมเฮ้ยทุกคนตอนนี้งานเราก็น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนนะอุ้ยเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะไม่ต้องไปรับของรับของละเหนื่อยเหนื่อยกับพวกนักเลงเออพวกนี้นี่แหละไม่ใช่เลยหรอก <laughs> เฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ได้บอกได้เลยว่า เป็นงานที่หนักและก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับสำหรับการมาส่งของเซเว่นเนี่ยโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคนเย้เดี๋ยวผมเอารถไปกลับไปที่บ้านก่อนละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยลงจอดรถดีโอเคเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยวันนี้โอ้โหเหนื่อยกับนักเลงเออเนี่ย